มาค่ะ มาพบกับ 2 วิธีปรับอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นดึงดูดค่ะ หลายคนนะคะที่ฝึก กฎระดับโลกมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากเราไม่สามารถรักษาอารมณ์นะคะ ให้อยู่ในคลื่นที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้นะคะ คลื่นอารมณ์เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคืออยากจะบอกว่ามันมีวิธีง่ายๆค่ะ วิธีแรกก็คือการที่ เราฟังเพลงค่ะ เพลงนะคะ อย่างเช่นเพลงแคนนอนนะคะ จะเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วสามารถยกระดับอารมณ์ของเรานะคะ ขึ้นอยู่ในคลื่นดึงดูดได้ง่ายๆสบายๆเลยค่ะ วิธีที่2ก็คือวิธีการนั่งสมาธินะคะ ทุกท่านคงจะรู้นะคะว่าจิตของเรานะคะ ทุกคนนะคะ มันมักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะ การที่เราจะรักษาอารมณ์ของเราให้อยู่ในแดนบวกได้เนี่ยค่ะ เราก็จะต้อง ใช้วิธีการนั่งสมาธินะคะ เพราะว่าสมาธินะคะจะช่วยขจัดอารมณ์ลบๆออกไปค่ะ จะช่วยกรองอารมณ์นะคะ ทำให้เรามีความสุขขึ้นโดยทันทีค่ะ เอาขยะออกจากหัวทิ้งไปนะคะ แล้วคุณจะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ